กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผม ISO 400 เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Lightroom อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนอย่างเดียวเลยครับ คืออย่างเดียวของโปรแกรมนี้ก็คือ Color Grading นั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ครับไอ้ลูกกลมๆ3ลูกเนี่ยครับ Color Grading พนัสู มันเพิ่งจะมาเมื่อช่วงต้นปีหรือช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ มันมาแทน Split Tone นะครับของเมื่อก่อนของ Lightroom เวอร์ชันก่อนนะครับ นี่ผมก็จะมาสอน Grading นะครับ ซึ่ง Grading นี้ก็เหมือนกันครับ เป็นการย้อมโทนครับ เป็นการย้อมโทนของตัว Grading เอาหยิบมัวก็สวยสวยสู นี่ครับ ตามจริงอันนี้เป็นภาพที่ผมยังไม่ได้ทำเลยสักนิดเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เป็นภาพหลังกล้องนะครับ นี่ผมใช้ Z6 แล้วก็ใช้เลนส์ 35 Art นะครับ ผมใช้ Z6 แล้วก็ใช้เลนส์ 35 Art นะครับ แล้วก็ผมยังไม่ได้ทำโทนเลยครับไอ้ใบนี้ นี่ผมจะมาสอน Grading นะครับ ซึ่งใครหลายๆคนก็ยังงงอยู่ว่า Grading เนี่ยมันใช้ยังไงนะครับ นี่มาเด้อมานี่เด้อสิสอนเด้อสัว อันนี้ภาพหลังกล้องนะครับ ตามจริงภาพหลังกล้องก็ มันคุมโทนอยู่แล้วครับ เราจะทำ grading ง่ายๆขึ้นนะครับ แต่ภาพไหนที่มันสีเยอะๆเงี้ยเราจะทำ grading ยากครับ ก็ขอบคุณนางแบบน้องตาหวานด้วยนะครับ น้องน่ารักมาก น่ารักที่สุดในโลกนะจ๊ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า Color Grading นะครับ เราจะเริ่มจากอันนี้คือ mid tone mid tone คือสี grading สีของทั้งภาพนะครับ ทั้งภาพจะโดนของสีไปด้วยนะครับ ง่ายๆครับ ไฮไลท์ตัวนี้เป็น Shadow ครับ Shadow จะดึงสีจะยุ่งอยู่กับส่วนมืดของภาพนะครับนี่ ต่อไปเป็นไฮไลท์ครับ นี่ครับไฮไลท์ เรางงใช่ไหมครับว่า ไอ้3ตัวเนี้ยสีมันไปยุ่งตรงไหนบ้าง ง่ายๆเลยครับ mid tone คือสีของทั้งภาพ Shadow คือสีของ ส่วน Shadow ที่อยู่ในภาพใบนี้นี่ครับ มันเป็นส่วนนี้เห็นไหม นี่ มันจะไปยุ่งกับส่วนนี้ครับสี Shadow ครับของ mid ของ Grading แล้วก็ ตัวไฮไลท์ครับเหมือนกันกับ Shadow เลยครับ มันจะไปยุ่งตรงนี้ครับ นี่สีนี่สังเกตด้วยนี่เดี๋ยวผมลดไฮไลท์เพิ่มไฮไลท์ใช่ปะ นี่เหมือนกันครับ นี่เห็นไหม มันจะยุ่งอยู่แค่โซนประมาณนี้ครับ สีดำมันจะไม่ยุ่งนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากไม่ยากครับ มาเราไปเริ่มทำเลยครับ ถ้าเผื่อภาพใบไหนที่ถ่ายออกมาแล้วดูดีหรือสวยแล้วนะครับ เรามาทำแค่ grading ก็พอนะครับ นี่ครับมาเราจะเริ่มจาก mid tone ผมจะย้อมโทนนี้ให้ออกเมกาหน่อยนะครับ คือโซนยุโรปหรือโซนเมกาหน่อยนะครับ มันจะออกอันค่อนข้างจัดๆแล้วก็อันสีเหลืองๆตุนๆนะเด้อครับทำเบิ่งเด้อ นี่เรา mid tone ใหญ่ๆนี่ mid tone เราดึง mid tone มาตรงประมาณ ประมาณสีออกแดงๆเลยนะครับ เราสามารถเลื่อนตรงนี้ได้นะครับนี่เลื่อนสีได้ ซึ่งให้วงกลมตรงนี้อยู่ที่เดิมนะครับ เรามาดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ mid tone นี่ครับเราก็ดึงขึ้นไปเลยครับ ผมจะให้มันออกแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ทางซ้ายคือ before นะครับ หลังคือ after นะครับ ต่อไปเป็น shadow เห็นไหมครับ ตรงนี้ shadow นะครับ พอเราทำ mid tone เสร็จแล้วเรามาทำ shadow ต่อนะครับ shadow เนี้ยผมจะให้ออกฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับกำลังหาจุดให้มัน นี่ก็สวยครับ เขียวๆ ต่อไปเป็นไฮไลท์ครับสุดท้ายนะครับ ไฮไลท์ที่ผมออกให้เหลืองๆหน่อย ประมาณไหนดี ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ได้ ออกเมกาเมกาหน่อย นี่ เสร็จครับ แล้วเราก็มาเพิ่มปรับตรงแถวนี้ก็พอนะครับ เราไม่ต้องไปทำโทนอย่างอื่นเลยครับ เรามาทำโทนนี้พอ เรามาเพิ่ม contrast ไหมให้มันดำขึ้นหน่อย contrast 10ครับ ลดไฮไลท์ลงไหม หรือเพิ่มไฮไลท์ขึ้นสัก 10 10ถึง15นะครับ แล้วก็ shadow เราดึง shadow ลงดีกว่า สัก 20 ไว้สีขาวภายในภาพไม่ต้องครับ black ภายในภาพไม่ต้องครับเนี่ยพื้นผิวของภาพนะครับ-10พอ นี่ครับ skin ผิว นี่แค่นี้ก็สวยแล้วครับ หรือถ้าเรามันออกน้ำตาลไปใช่ไหมครับ เราก็มายุ่งกับ mid tone ครับ เราก็ดึงมันไปทางอื่น นี่สีแดง ผมว่าประมาณนี้กำลังดี แค่นี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เราทำแค่ grading ก็พอครับ นี่ before after ง่ายๆครับ เสร็จแล้วครับกับการทำ grading นั่นเองนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ผม ISO 400 ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ